ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในช่องของโค้ดเล่นๆ By PMCoding นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้าง API Key ของ AI Gemini นะครับ เพื่อนำไปใช้กับระบบสร้างแผนในรูปแบบ AI นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเข้าสู่ในเว็บไซต์ของ ai studio dot google dot com นะครับ กด enter เข้าไปนะครับ รอสักครู่ อ่าเมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้ทำการกด get start นะครับ ตรงนี้นะครับ ขวาบนนะครับ กดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ มันจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีของ Gmail นะครับ เราก็ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับอ่าแล้วให้มันให้เราใส่รหัสนะครับ เราก็ใส่รหัส Gmail ของเราได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่รหัสสำเร็จนะครับ มันก็จะถามอะไรเราก็กดข้ามไปเลยนะครับ เพื่อให้มันมาสู่ในหน้าของ AI Studio นะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการเข้าบัญชีของเรา ให้เราสังเกตที่เมนูซ้ายล่างสุดนะครับ เมนูซ้ายล่างสุดเราจะเห็นคำว่า setting นะครับ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า get API key นะครับ ให้เรากดคำว่า get API key กดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมาสู่ในหน้าของ API key นะครับ ให้เราสังเกตขวาบนนะครับ จะมีปุ่มคำว่า create API key นะครับ ให้คลิกเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับอ่าเมื่อถึงหน้านี้นะครับ ให้เราค้นหาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ค้นหาแล้วให้เรานะครับ เลือก create API key นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบออกนะครับ delete เพื่อที่จะได้สร้างให้กับทุกคนได้เห็นแบบใหม่นะครับ อ่ะ กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาตรงนี้ มันจะขึ้นว่า create นะครับ อ่า เนี่ยครับ เราจะเห็นว่า เนี่ยครับ create API in the project นะครับ แต่อ่าเรากดเข้าไปนะครับ กด create นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการ generate API ให้กับเรานะครับ เมื่อ generate ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ API มานะครับ เราก็ copy เก็บไว้เลยนะครับ อ่า copy เสร็จแล้วนะครับ เลข API อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดนะครับ อันนี้ผมเอามาทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำมาลบออกนะครับ เมื่อทำการทดสอบเสร็จนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับสาย Copy นะครับ จะใช้งานไม่ได้แน่นอนนะครับ เมื่อเราได้ API แล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ไฟล์ของเรานะครับ เราได้ไฟล์แล้วให้เราทำสำเนาให้เรียบร้อยนะครับ ระบบสร้างแผนการสอนด้วย AI นะครับ ทำสำเนาเพื่อเข้าสู่ในไดรฟ์ของเรานะครับ ตรงนี้จะใช้เวลานะครับ เมื่อทำสำเนาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาของ Google Sheet เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายนะครับ ให้เราไปที่ส่วนขยายนะครับ ส่วนขยายของเรานะครับ แล้วก็กดคำว่า App Script นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบนี้ไม่มีการตั้งค่าในชีตหรือในโค้ดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ยกเว้นแต่ใส่ API Key แต่ API Key เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดในชีตหรือในโค้ดได้นะครับ เพราะว่ามันจะดึง API Key ในรูปแบบ Property Service นะครับ get script property นะครับ ก็คือมันจะไป get ใน App Script ของเรานะครับ แล้ววิธีการใส่เราจะใส่ยังไงให้มันเรียก API Key ของเรา ไม่ยุ่งยากเลยครับ เราไปที่ด้านซ้ายมือนะครับ เราจะเห็นรูปเฟืองนะครับ รูปเฟืองที่มีคำว่าการตั้งค่าโครงการ ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วพอมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับอ่าเราจะเห็นคำว่า property ของ script นะครับ property ของ script แล้วจะมีปุ่มนะครับ เพิ่ม property ของ script ให้เรากดเพิ่มปุ่มเข้าไปนะครับอ่าจะมีให้เราใส่อยู่ด้วยกัน สอง input นะครับ input ที่ หนึ่ง คือ input property input ที่ สอง คือ input ค่า แล้ว input property คืออะไร input ค่าคืออะไร input property นะครับ ถ้าเรากลับย้อนไปนะครับ ไปตัวแก้ไขนะครับ ก็คือตัวหน้าโค้ดนะครับ เราจะสังเกตเห็นตัวแปรตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Gemini underscore A P I underscore key นะครับ ตัวนี้คือ property ที่เราจะเอาไปใส่นะครับ แต่เรากำลัง copy key ทิ้งไว้อยู่นะครับ กลัวว่ามันจะหายให้เรากลับไปที่การตั้งค่าโครงการก่อนนะครับ แล้วเราเพิ่มนะครับ property แล้ววางค่าที่เราได้ก็คือค่าของ API key นั่นเองนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ให้เราบันทึก property ของสคริปต์แต่มันบันทึกไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องใส่ property ก่อน ให้เราพิมพ์อะไรก่อนก็ได้นะครับสมมติว่าผมพิมพ์ Gemini นะครับ เท่าที่จำได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดบันทึกไปก่อน ตรงนี้ property เราจะใส่อะไรผิดพลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่ตรงกับตัวแปรที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ ที่ผมบอกว่าใส่อะไรก่อนก็ได้ เพราะว่าจะให้มันบันทึกได้ก่อน แล้วให้เรากลับไปที่ตัวแก้ไขครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการ copy นะครับ copy ตัวแปรนี้นะครับ Gemini API Key นะครับ แล้วก็กลับไปที่การตั้งค่าโครงการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ให้เรากดปุ่มคำว่าแก้ไข property นะครับอ่าตรงนี้เราก็สามารถที่จะวางนะครับ ตัวแปรเมื่อกี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่สะดวกในรูปแบบอื่น หรือจะเอาไปคัดลอกตั้งไว้จุดใดก่อน แล้วก็เปิดหน้านี้ครั้งเดียว แล้วก็ Copy วางทั้งสองค่าเลยก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ยังไง ให้แค่ property มีชื่อว่าตัวแปรตามโค้ดที่เรากำหนดเมื่อสักครู่ แล้วก็ API ก็คือค่าที่เราได้จาก Google เอ ไอ Studio เมื่อสักครู่แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ เมื่อเราได้สองค่านี้เรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับไปที่ตัวแก้ไขก็คือหน้าโค้ดของเรานะครับ หน้าโค้ดของเราก็ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับ เราก็ทำการ deploy ได้เลยนะครับ กดทำการใช้งานได้นะครับ กดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้เลือกเป็นทุกคนแล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้นะครับ รอสักครู่มันจะให้เราเข้าถึงสิทธิ์นะครับ เราก็กดให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับ มันก็จะให้เราเลือกบัญชี เราก็เลือกบัญชีของเราได้เลยนะครับ หากเป็นอีเมลองค์กรนะครับ หน้านี้มันจะไม่แสดงนะครับ แต่ถ้าว่าอีเมลทั่วไปมันจะแสดงหน้านี้ไม่ต้องตกใจ ให้เรากด Advanced หรือขั้นสูงนะครับ มันจะโชว์ตรงนี้ ให้เรากด Go to โครงการไม่มีชื่อนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่ารอสักครู่มันจะให้เราเข้าสิทธิ์ในการเข้าถึงของ Google นะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุด แล้วกดคำว่า Allow หรืออนุญาตนะครับ กดเข้าไปแล้วสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการอัปเดตให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ลิงก์นะครับในการนำไปใช้งานก็คือลิงก์นี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราก็จะเข้าสู่ในหน้าของเว็บแอปของเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการสร้าง API Key แล้วนำมาใส่ในระบบของเราพร้อมทั้ง deploy นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนจะเข้ามาดูคลิปการใช้งานระบบการสร้างแผนการสอนด้วย AI นะครับ ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ